ก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ พูดคุยเช่นเคยนะครับ เพราะว่า ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้โพสต์นะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจนะครับกับ พี่น้องนะครับ FC ทางหาดใหญ่นะครับ ที่ รู้สึกว่าเป็น FC ผมนะครับ ผมก็โทรติดต่อไปนะครับว่า บ้านน้ำท่วมไหมนะครับ ก็ได้คำตอบว่าท่วมนะครับ ท่วม ขนาด มิดหลังคานะครับ 4 เมตรนะครับ ก็แสดงความเสียใจนะครับ ก็ ยังดี ที่มีอีกบ้านหลังหนึ่งที่ยังไม่ท่วมนะ ก็อยู่แค่ปิ่มๆอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ เอาใจช่วยนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ กับการสูญเสีย คนเยอะแยะนะครับ ก็ มันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ก็ห้ามกันไม่ได้ อย่าง FC ของผมท่านนี้นะครับ ท่านจรูนนะครับ ก็ อยู่อำเภอสะเดานะครับ บอกว่า ฝน มันตก นะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนนะครับ ไม่ได้พักเลยว่างั้น ไม่ให้น้ำท่วม ก็เป็นไปได้ยากนะครับ ก็ ทำไงได้นะครับ แบบ ใกล้ทะเลด้วยแล้วก็ ฝนก็ทิโยนลงมานะครับ หาฝนลงมาแบบ ไม่ได้ไปไหนได้เลยนะครับ เพราะว่าฝนหนัก และก็ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เอานะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ ขอพูด เรื่องไก่นะครับ กับ FC นะครับ FC ที่อุดหนุนนะครับ ก็ รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นทางหนองบัวนะครับ ไม่ว่าทางอุดรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสกลนะครับ ไม่ว่าจะโคราชนะครับ อยุธยานะครับ หลายๆที่นะครับชลบุรีนะครับ ก็ ที่ได้ไปนะครับ และอีกท่านหลาย ๆ ท่านนะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ก็ได้ไก่ไปนะครับ ก็ อย่างล่าสุดนะครับ ก็ ไก่พม่าตีคอนะครับ ตีกระเดือกนะครับ ก็ไปอยู่ที่ อยุธยานะครับ ก็ เพราะว่าเป็น สนามไก่ชนนะครับเจ้าของสนามไก่ชนซื้อไปนะครับ กะว่า จะให้มีทุกรอยว่างั้นตัวนี้อยู่ที่รอย2 โล 2 โล 3นะครับก็ได้ไปประจำค่ายที่นู่นนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับก็ เราก็แบ่งกันไป ทางสกลนครนะครับก็ยังไม่ได้ติดต่อนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ เหมาชุดไปเลยนะครับ4ตัวนะครับ ก็ มีตัวที่จะทำการแสดงได้ก็ประมาณปีใหม่นะครับ น่าจะขนเต็มนะครับน่าจะทำได้นะครับ ก็ คอยติดตามชมนะครับว่าที่ไหนเอาไปแล้วนะครับ มีผลงานมากน้อยแค่ไหนก็ทักเข้ามานะครับหลังจากที่ ทักทายเข้ามานะครับหาผมทางไลน์ได้เลยนะครับ ผมจะได้เผยแผ่นะครับ ให้คนที่อยากจะเลี้ยงนะครับอยากจะได้นะครับ ก็มีหลายท่านที่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง กลัว บางท่านก็กลัวว่าจะโดนหลอกนะครับ กลัวไม่ได้ไก่จริงบางท่านก็คิดว่าไม่เก่งนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่า ไก่ในราคาที่เราแบ่งนะครับมันก็ไม่แรงนะครับไม่แรง แต่เราก็แบ่งกันไป ตามสภาพตัวเล็ก ตัวราคาหลักร้อยนะครับตัวเล็กๆ 3-4 เดือนนะครับ เราก็แบ่งกันไปตามสภาพนะครับถ้าไก่คัดเกรดนะครับ มันก็ราคาแรงขึ้นนะ ถ้าเราได้คัดแล้วมันก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับไก่ ที่จะเพิ่มมูลค่านะครับ ถ้าเรายังไม่คัดเอาไปตัวเล็กๆเนี่ย หลักร้อยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าหลักร้อยนะ แล้วแต่ท่านจะไปทำยังไงนะครับ ก็ คิดเอานะครับ FC ทุกท่านบางท่านก็ยังไม่แน่ใจบางท่านก็ได้ไปแล้วนะครับ ก็สำหรับผมก็ ส่งจริงทุกเจ้านะครับ ก็ไม่เคย มีเจ้าไหนไม่ได้รับนะครับ ก็ มีทั้ง บางท่านก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับถ้าใครอยากจะชมคลิปไก่ที่ ผ่านๆมานะครับที่ผมปล่อยไปแล้วนะครับ พ่อเขาแม่เขานะครับ เป็นประมาณไหนนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับก็จะส่งคลิปให้ดูนะครับตามไลน์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรพูดมากมายนะครับ เพราะว่าไก่ของเราก็ ไม่ได้ อัพนะครับ ว่า เรายังไม่เปิดแบ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะไก่ รู้สึกว่าจะ อากาศหนาวนะครับ เป็นหวัดนะ เราก็ยังไม่เปิดนะครับ รอให้ หายก่อนนะครับ เพื่อคุณภาพที่ดีนะครับสำหรับไก่คนที่เอาไปและก็ คนที่ปล่อยด้วยนะครับ ว่า ถ้ามันไม่สมบูรณ์เราก็ไม่อยากจะปล่อยนะครับช่วงนี้อากาศมันหนาว ไก่จะเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆแต่เราอยากให้หายก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้